สวัสดีครับ พบกับผมเต้ Endless Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน game Prince of Persia Warrior Within ใน part ที่ หก นะครับผม จาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้เปิดกลไกล็อกห้องราชินีไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าต่อไปจะเป็นยังไงครับ อ่าไป ก็ตอนนี้นะครับ ดูจากแผนที่เนี่ย เราสามารถกลับไปที่ห้อง ห้องพักของราชินีได้ก่อนนะครับผมเพื่อเพื่ออะไร เพื่อเอ่อไปคุยกับเจ๊ชุดแดงก่อนนะครับเผื่อมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอะไรเพิ่มเติม ส่วนจุดนี้เนี่ย ถามว่าจำเป็นต้องมาอีกไหม ก็ไม่เชิงนะครับว่าอ่าโอเคมันมีเนื้อเรื่องอยู่แล้ว มาอีกก็ได้ครับผม โอเคครับ น้องตัวเล็กครับผม ครับผม ครับ ตามสเต็ปครับ เราไม่สู้ครับ อย่าดิ อย่าดิ อย่าดิอ๋อโอเค ไม่ใช่ขี้ขลาดนะครับ เขาเรียกกลยุทธ์ครับ แม่จะช่างกล้าพูดนะ โอเค คือถ้าสู้ไปจะค่อนข้างเสียเวลาครับผมก็ขอข้ามเลยแล้วกัน อืม คือสู้ไปก็ได้ทรายหนึ่งเม็ดนะครับ ก็แค่นั้นจริงๆนึกอย่างอื่นไม่ออกละโอเค อ่า มีมีเหยื่ออารมณ์ อยู่สองคนครับผม มีเหยื่ออารมณ์เราอยู่สองคนนะ เนี่ยครับ ถ้าเป็นไอตัวเนี้ย ผมสับคอมันทีเดียวตายแล้วไงครับ เดี๋ยวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นไอตัว โพกผ้าแดงเนี่ย ตอนนี้ยังมีปัญหากับมันอยู่คือ ไอ Serpent Sword เนี่ยใช้ไม่ค่อยได้ ฟันไม่ค่อยตาย ถูกต้องโอเคครับผม ก็กลับมาฮอลกลางแล้วนะครับผม อ่า
Oh, it's you.
โอ้ คุณนั่นเอง
You seem surprised to see me.
คุณดูแปลกใจนะที่ เห็นฉัน
Surprised only that you insist on prolonging the inevitable.
Why did you help me?
ทำไมคุณช่วยฉัน
I don't know.
ฉันไม่รู้สิ
I guess half because you remind me of the Empress, or who I wish she could be.
โอเค
What do you mean?
คุณหมายความว่า
Like you, she knows her own fate.
ไง
She has seen it in the timeline.
โอเค เธอเห็นชะตา
But where you fight it, she has submitted.
ของเธอ
She accepts it. They say knowledge is power, but I say it is a poison. Knowing the date and manner of her own death torments her. The closer it draws, the greater her pain.
And you wish she would fight her fate like me?
Maybe it would give her something to live for.
You said that was only half the reason.
What's the other half?
I have known my whole life that what is written in the timeline cannot be changed. Yet something inside me wants you to succeed.
And do you think I will?
No, but I admire you for trying.
Thank you. Your name. I haven't even asked your name.
โอเค ผม ยังไม่รู้ชื่อคุณเลย
It's
คือไคลีน่า
Kylie. You should go. The hourglass is more than half empty.
คุณควรไป โอเค แก้วทราย
You haven't much time.
เต็มไปครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว โอเคครับผม เราได้ดาบใหม่ครับ Lion Sword อ่า โอเคครับ ไอ้ดาบนี้พิเศษยังไง มันตีแรงขึ้นแน่นอนครับ แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นเนี่ย คือเราสามารถชาร์จฟันอย่างนี้ได้ มีประโยชน์ยังไงครับ ใช้กับศัตรูไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับ แต่ว่าใช้กับพวกสิ่งกีดขวางเนี่ย กำแพงเนี่ย อ่า ใช้เปิดทางได้ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวนะ ผมเปิดทางไปการ์เด้นครับ อ่า ก็คือสวนที่เราจะไปนั่นแหละครับ ก็เมื่อกี้นะครับผม เจ๊ชุดแดงก็แนะนำตัวกับเราแล้วครับ เธอชื่อไคลีน่าครับผม ก็เมื่อกี้เนี่ย ตอนเจ้าชายกลับมาเนี่ย ไคลีน่าก็เหมือนแปลกใจว่า อ่า ทำไมเจ้าชายยังรอด อ่า มีนัยยะแอบแฝงอะไรไหม เดี๋ยวไว้ติดตามกัน แต่ว่าประเด็นก็คือ เอ่อ เธอเนี่ย เธอบอกว่าตัวราชินีเนี่ย ก็มีโชคชะตาของเธอเหมือนกัน แล้วก็พยายามจะเปลี่ยน แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย เธอยอมรับโชคชะตา ซึ่งต่างจากเจ้าชายตรงที่เจ้าชายเนี่ยพยายามฝืนโชคชะตา อืม ก็เป็นที่มาของ อ่า บทสนทนาเมื่อครู่นะครับ โดยคร่าวๆ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ย รู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ Eye of Storm แต่ว่าผมขอไปเก็บ Artwork นิดนึง ไหนๆก็ไหนๆละ โอเค แต่ลืมไปกลับมาค่อยเก็บก็ได้นี่หว่า <laughs> โอเค โอเคครับ ด้วยความโลภ คือไอตัว Artwork เนี่ย ก็คงไม่ได้มาเปิดให้ดูหรอกครับ แต่ว่าก็เก็บไว้นะ คนเล่นเกมเราก็อยากได้ของครบๆ ใช้เหตุผลไหมเนี่ย โอเค โอ้โอ้โทษโทษพลาดครับ ทางมาตรงนี้เนี่ย ต้องใช้ทรายอย่างน้อยสองเม็ดนะครับผม ใครมาตัวเปล่าก็ทำใจไว้นิดนึง ว่าคุณอาจจะไปไม่ถึงฝั่ง โอเค โอเคครับผม ส่วนตัวผมถึงฝั่งนะ สดน้ำนิดนึง ก็การได้ดาบใหม่ๆมันเนี่ยทำให้เราสู้ง่ายขึ้นเยอะครับ เป็นอะไรที่มันมาก โอเค ถึงสวนแล้วครับผม
So Babylon is not the only place to discover the wonders of hanging gardens. Ours, however, do not provide sanctuary to monsters. Do as you are told and kill him!
โอเคครับผม โจทย์มาแล้ว โอเค โอเคครับ ดาบแรงขึ้นเยอะ คือจากดาบเดิมเนี่ย Serpent Sword เนี่ย ผมจะฟันไอตัวพวกเนี้ยประมาณ ประมาณ สี่ห้า ทีถึงตาย อันนี้ประมาณ สาม ทีก็อยู่ละ โอเค Crow Master ทีเดียว โห อย่างแรงอ่ะ คือก่อนหน้านี้ Crow Master ที่เราเจอรอบแรกแรกๆเลยนะครับ ใช้ Spider Sword เนี่ย โอ้ ฟันกันลืมโลกอะครับ นี่พอ Lion Sword ฉับเดียว อ๋อ สองฉับรู้เรื่อง ขอไปครับ เมื่อกี้ผมปาอาวุธอัดหน้ามันก่อนก็เลยเหมือนฉับเดียว โอเค มาเลย เอา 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 จะโดดหนีเพื่อ โอเค ฉับรู้เรื่องครับผม อ่า โอเค เราก็ได้ดาบของ Crow Master มาแล้ว ก็ไปตามทางเราต่อ อือฮึ โอเค เหมือนเดิมครับ สถาปัตย์ game นี้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ต้องการเหตุผลและความเข้าใจอะไรทั้งนั้นครับผม คือสร้างประตูออกมาแล้วก็เป็นทางดิ่งลงมาเลย เออ แล้วประตูก็เปิดไม่ได้ คือ คืออะไร สถาปนิกอยู่ไหนอยากเจอ โอเค ครับทางไม่เคยง่ายครับ อย่างที่บอกว่า อ่า เราก็มาโผล่ ในสวนตรงนี้ โอเคครับผม นั่นเป็นสวิตช์ที่เราต้องไปจัดการนะครับ อืม เพื่ออะไร เพื่อเปิดกลไกให้น้ำไหลครับผม เพื่อที่ เราจะ เอ่อ เดี๋ยวผมขอลองเลยหน่อย โอเค ไม่ถึง ช่างมัน เพื่อที่เราจะผ่านในห้องโถงกลาง ในส่วนเมื่อกี้ไปได้ครับ โอเค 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 ยืนชมพระอาทิตย์เหรอ พระอาทิตย์เหรอ โอเคครับ เราก็มาแบบไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับ ก็น่าจะรู้ตัวกันหมดแล้วแหละ หรือไม่รู้ โอเค ทายอเกน เจ้าชายเราไม่จบ อ่า โอเคครับผมเจออุ๊ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังครับ ช่วงที่ปี ปีศาจเงา มันเคลื่อนตัวครับ ถ้าเราไปขวางทางมันอาจจะ โดนดีได้ ไม่โดนหรอ อืม ผมเริ่มเลอะเทอะไปเรื่อยแล้ว เดี๋ยวนะ คือฟันมันเลยก็สิ้นเรื่อง คือพยายามจะโชว์เหนือนิดนึงนะครับ ปาอาวุธหน่อย โอเค แล้วต้อมแล้วก็ขึ้นไป ครับผม เหมือนเดิมครับ ใส่ท้านรกกันต่อไป เกมนี้ เกมนี้ทางเดินเป็นเรื่องตลกครับ ทางโกหกเป็นเรื่องจริง โอ้โห โอเค ไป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  หาความสูงกันต่อไปครับ อ่า โอเค ทางนี้มาทางนี้ โอเคครับผม มีทริคนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นทางแบบนี้เนี่ย กระโดดเลยฮะ ค่อนข้างเสียเวลา อ่า ถึงเหมือนกัน โอเค แล้วก็ อืม ครับผม ใส่กิ่งไม้ แล้วก็ไปผิดทางขออภัยครับ อ่า โอเค เบี่ยงตัว เบี่ยงตัวครับผม เกาะปุ๊บก็โหนนั่นแหละครับ เจ้าชายของเรา ทำได้ยังไง ทำเพื่อใคร โอเค โค master ไม่ใช่ปัญหาของเราอีกแล้วครับผม ตอนนี้สองฉับถึง
I have faced far worse than the likes of you.
ถึงกับชีวิต โอเค สองฉับถึงกับชีวิต อ่า โอเคครับผม อย่างที่บอกไปครับ ทางมันไม่เคยจะง่ายหรอก อ่า โอเค ตรงนี้เป็นสวิตช์ครับผม แต่ว่า เรายังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนะ เก็บโจทย์นิดนึง ครับ ทำ เอา โอ้ อ่า สะพานลงมาแล้วครับผม ก็ไปดันในกล่องนั้นมา ไว้ตรงสวิตช์นั่นเอง อือฮึ จริงๆตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราข้ามโครมาสเตอร์ได้เลยนะครับผม คือไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ แต่ว่าผมอยากได้ดาบมันด้วยความโลภส่วนตัว คือดาบมันตอนนี้ค่อนข้างดีอะครับ คือฟันทีเดียวรับรองศัตรูตายแน่นอน
It is an honor to die
อ่า แล้วก็ตามสเต็ปครับผม โดนเจ้าชายเราเก็บ โอเคทางถึงสวิตช์เราก็เปิดแล้วนะครับ ก็หมุนสวิตช์มาทางนี้ อ่า ระบบน้ำก็ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับผม แล้วจะเกิดอะไรหลังจากน้ำถูกปล่อยมา โอเค สวิตช์ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ อ่า นี่ เราก็จะสร้างทางที่สามารถไปต่อได้ โอเค โอเค ตรงนี้ตกไปตายนะครับ ไม่ต้องถามว่าตกไปแล้วรอดไหม โอ้ตายแล้วผมลืมสดน้ำ ไม่เป็นไร โอเค นี่ทางลงแล้วนะครับผม ก็ โอเค ไปเก็บ อันนี้ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ เออ ทางนี้ไม่ได้อะหรือว่าเดี๋ยวนะ ขอ ขอลองอะไรหน่อยนะครับ โอเค ทางลับตรงนี้เนี่ย สรุปแล้วว่าไปไม่ได้ครับผม รู้สึกต้องไปหาอย่างอื่นมาก่อน ก็ไม่เป็นไรข้ามไป เดี๋ยวมีจังหวะค่อยกลับมาอีกรอบครับ โอเค อืม เดี๋ยวนะ ขอเช็คอะไรนิดนึง รู้สึกไม่เคลียร์เท่าไหร่ อืม โอ้โห ผมว่าแล้วไง จริงด้วยครับ ลางสังหรณ์ผมถูกต้องจริงๆ ไม่ใช่ลางสังหรณ์หรอกจริงๆ โอเค เออมันมีกลไกทางลับอยู่ครับ ประเด็นคือจะลงกันไปยังไง โอเค ทางนี้ อ่า ไม่ต้องถามนะครับว่าทางลับอะไร life upgrade แน่นอนครับผมจำเป็นอย่างยิ่ง โอเค อ่า เอ่อ life upgrade ตัวนี้เนี่ย ทางลงจะค่อนข้างแบบหวาดเสียวนิดนึงนะ อ่า เนี่ยครับ ผมก็สงสัยมันทำมาให้ใครเดินในทางแบบนี้ คือแบบ มนุษย์มนาเขาไม่ เนี่ย ลงมาแบบเนี้ย คือมัน คือคุณนึกออกใช่ไหมครับ มันต้องบินได้อย่างเดียวเลยอะ มันถึงจะแบบ ถึงจะออกแบบไงก็ได้อะ สถาปัตย์ กว้างใหญ่ลึกยาวหนาบางอะไรไม่สนใจ ครับผมโอเคค่อนข้างเสียเวลานิดนึง อ่า โอเค แล้วก็ อ่า กับดักแบบใหม่ครับผม ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่ดี กับดักแบบนี้นี่ของโปรดเลยครับบอกเลย เพราะว่า เรากิ้งเรื่อยๆก็ยังไงก็หลบพ้นนะครับ เนี่ยครับ กับดักแบบนี้โอ้โห ของกล้วยๆ โอเค ขอเล็งจังหวะนิดนึง โอเค ก็น่าจะสุดท้ายแล้วแหละข้างหน้า โอเค ไม่เป็นไรครับผม โดนไว้สองสามดอก อ่า เราก็มาถึง ไอทางเข้า light upgrade ทางเนี้ยครับ ผมว่าโอเคสุดแล้วนะ คือค่อนข้างสวยอ่ะ อืม สวยเลยแหละ หรือว่ามันเป็นทางในอดีตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็เลยดูสวย อ่า มีต้นไม้ปกติที่เรา เดินไปเดินมาเนี่ย อิฐหินดินปูนทั้งนั้นแหละครับ ไม่ค่อยมีทิวทัศน์อะไรน่ามอง สีเขียวไม่ค่อยมี game นี้ อ่า โอเค เราก็ปลดล็อก life point อันที่ห้าเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผม fast travel กลับไปให้ ถึงจุดที่ เอ่อ เป็น hall เลยแล้วกันครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมกลับมาถึง hall ตรงกลางแล้วนะครับผม แต่จะสังเกตว่ามีสวิตช์ขึ้นมาสี่อันครับผม ก็ไม่ยากครับ ก็พยายามหัน ด้านที่เป็นน้ำเนี่ย ด้านการปล่อยน้ำเนี่ย ไปทางรูปปั้นด้านในครับผม ทั้งสองฝั่ง อ่า แล้วประตูเดี๋ยว เดี๋ยวมันเปิดเองครับ โอเค ฝั่งแรก พอใส่น้ำเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวสวิตช์จะ ปลดออกมาครับผม อ่า แล้วประตูตรงกลางเนี่ยจะมีน้ำไหลครับผม ก็เป็นกลไกที่น่าสนใจนะครับผม เคยสงสัยเหมือนกันครับว่าในความเป็นจริงเนี่ยไอ้กลไกแบบนี้เราสามารถทำได้ไหมในชีวิตจริงเลยนะ คือเคยเห็นแต่พวกกังหันน้ำอะครับผมไม่ได้ ไปดูว่าแบบมีแบบอื่นไหมนะ โอเค โอเคครับผมเห็นอะไรดำๆไหมครับนั่นแหละครับอีกาครับผม อ่า เราก็ปลดเรียบร้อยตรงนั้น โอเค ประตูก็เปิดครับผม อีกาอยากเล่นกับเราครับผม ถ้าไม่เล่นกับมันก็จะเสียมารยาท <laughs> ก็ปั่นแม่งเลย โอเค โอเค ทางนี้จะนำเราไปไหนเอ่ย โอเค ปีนป่ายครับเหมือนเดิม ข้างล่างนั้นลงไปตายนะครับ ไม่ต้องถามว่าลงไปเจอเลย ตายแน่นอนครับ ดู ดูจากความลึกของหลุมแล้ว โอเค ครับผม อ่า ครับผม อย่า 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 อย่านึกว่าจะจิกหลังกันได้ง่ายๆ อ่า แน่นอน โอเคครับผม เราก็มาถึง Warp Portal อืม เดี๋ยวนะครับผม ขอเปิดนิดนึง อันนี้ อันนี้น่าจะไขว้กันนะ ว่า อ่า จริงด้วย อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ไขว้กับ โอเค ขวาบน ซ้ายล่าง ซ้ายบน ขวาล่าง โอเค ก็เราก็จะได้ warp portal อันใหม่มาแล้วครับ ก็อย่า อย่ารอช้าเข้าไปกันเลยดีกว่า อ่า เราก็กลับสู่ปัจจุบันนะครับผม โอเค ได้อะไรมาใหม่ Ravage of Time ก็ เออเป็นท่า เป็นท่าอัปเกรดนะครับผมจากไอ้ลมหายใจแห่งโชคชะตา ก็คือมันจะแรงขึ้นแหละเวลาซัดศัตรูให้กระเด็น แต่ว่ามันจะกินทรายขึ้นเป็นสองเม็ดครับผม อ่าโอเคครับผมสำหรับ part นี้เนี่ย ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รู้สึกจะนานเกินไปนิดนึง โอเค อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กด กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ย ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ